จ่ายนี่เจ้าคุณไม่ดูดี่ไหบเลยแซบ้ะอันนี้ลูกนะอดู่ในกระเป๋าเฟิร์สอะอย่บ้านแล้วปาแปดที HAPPY BIRTHDAY HAPPY BIRTHDAY HAPPY BIRTHDAY you. HAPPY BIRTHDAY you. HAPPY BIRTHDAY YOU happy birthday YOU YOU TO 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 อย่าบอกนะจะไม่ยอมหยุด